สวัสดีครับวันนี้เราไปไหนกันครับ วันนี้เราไปไหนกัน
ไปดูปลา
ไปดูปลาคาร์ฟ ไปเลยปิดบ้านก่อน ไปเลยเด็กๆขึ้นรถเลยครับ เด็กๆขึ้นรถเลยครับเดี๋ยวแม่ปิดบ้านก่อน ขึ้นบนรถเลย ครับไปเลยครับอ่ะ
สำหรับการเดินทางนะคะ จากที่บ้านไปถึงศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 กิโลเมตรกว่าๆค่ะ ศูนย์วัฒนธรรมนะคะ จะอยู่ตรงข้ามตลาดหนองบัวค่ะ อยู่ในตัวเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ ขี่เข้ามาไม่ไกลค่ะ ประมาณ 200 เมตรนะคะ จะอยู่ทางด้านขวามือถึงแล้วค่ะ มาถึงซุ้มด้านหน้านะคะ ตรงทางเข้าก็จะมีจุดให้ลงทะเบียนค่ะ ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยเราก็เดินเข้ามาข้างในกันเลย
นี่ไง
พาไป
ไปดูปลาคาร์ฟนี่นี่นี่เดี๋ยวแม่พามาดูปลาคาร์ฟครับ
ตรงนี้ได้ไหม
ใช่นี่นี่เดี๋ยวแม่พามาดูมาเดินเข้ามาครับลูก เดินเข้ามา มานี่เลยเดินตามมาเลยนาวิน เดินตามแม่มาเลย ป้าเดี๋ยวแม่พาไปซื้ออาหารปลามีจุดขายอาหารปลาด้วยนะ นี่มาเลยครับมานี่นี่นี่มาทางนี้ลูก นี่ไง เอาใส่ตรงไหนเนี่ยอ๋อหนุนไปวางเหรียญตรงนู้น ไปวางเหรียญวางแบงก์ก่อนค่าอาหารปลาคนละ20 บาท ค่าอาหารปลา20 บาท อ่ะ อันนี้อาเคน นาวินมาแล้วนี่นี่ตรงนี้เลยครับลูกนี่ใส่ตรงนี้เลยอาเคน ครับ ใช่ใส่ตรงนั้นเลยลูกอ่ะอันนี้ของนาวิน อันนี้ของนาวินเป็นเหรียญก็ได้เนาะ อันนี้ของนาวินเป็นเหรียญก็ได้20 บาท ครับหยิบเอาเลยครับ1 ขวด ครับโอเคมาหยิบเลยครับ ไปทางนู้นไหม ไป นี่ดูสิ ปลาคาร์ฟตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
แม่รถตรงนี้แม่ปั๊ม
<laughs> มาปลามาแล้วเรายังไม่ได้ให้เลยมาแล้ววิ่งมาแล้วพี่มินนั่งลงดีๆมันจะ นั่งลงดีๆมันจะตกนะครับอย่าขยับเข้าไปใกล้นะลูก
ไม่เปิด
ไหนมันต้องเปิดด้วยเหรอ
ใช่
ใช่ไหมอาคิน
หัวแล้ว
ตัวเองให้เลยอย่าไปใกล้นะขยับยื่นมือออกไปแค่นั้น
แล้วไม่เทไปเยอะๆปลากินหมดครั้งเดียวกินได้แล้วปลาจะเอาได้ไหม
นี่ไงโอ้โห ไม่เขาไม่ให้เอาไปย่างหรอกลูกปลาเขาไว้ดูสวยงามนี่เห็นไหมเป็นปลาโชคลาภ
แม่แล้วปลาดำด้วย
ครับ
แม่ครับมันปลาดำดำด้วย
ใช่เดี๋ยวตกนะครับระวังนะครับ
โอ้ยปลา
ให้อาหารปลาเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าไปดูนิทรรศการด้านในนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดลงทะเบียนค่ะ ลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็เข้าไปด้านในกันเลย
ขึ้นไปเลยครับ อุ้ยมีตรงนี้ด้วยอ่ะสำหรับแบบคนพิการอะไรอย่างเงี้ย
เขียว
ใช่ใช่แบบ
เขียวว่า
เป็นสไลด์ขึ้นไปไงเก้าอี้นั่งสไลด์ขึ้นไป ไม่นี่หรอกลูกมันจะมีที่กั้นอยู่เดี๋ยวมันไม่ตกหรอก มีที่กั้นอยู่
แล้วตามวิน มังกร
ไหนไอคินเห็นอะไรบ้าง
แล้วมันจะมีที่ดู
มังกร
แล้วเขาเอาของเก่ามาใช้ที่นี่เหรอ
ตะเกียง อันนี้น่าจะเป็น
นี่
ตะเกียงหรือเปล่าตะเกียงแก้วอันนี้ตะช่างของเยอะเลย
แม่ครับแล้ว
มาดูต้นโซนนี้จะเป็นอะไรเนี่ยเป็นโทรศัพท์นะเนี่ยวิน
มีพัดลมด้วย
มีพัดลมด้วยใช่มีพัดลมมีไหด้วย
พัดลม อันนี้บ้าน
มีไหเก่าใครจะถ่ายรูปไหมเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ มาเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้มาไปเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้มา อ่ะพี่วินไปนั่งลูกพี่วินไปนั่งไอคินไปนั่งอ่ะ ไอคิน ยืนก็พออ่ะงั้นแล้วแต่เลยจะยืนก็ได้
มีกองสีแดง
ครับ ไหน <laughs> มีกองด้วย กองด้วยนะ แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าห้ามตีกองนะครับให้ดูได้เฉยๆครับให้ดูแล้วก็ถ่ายรูปได้เฉยๆนะ ห้ามตีนะครับ
โอ้ยแล้วพ่อจะเอาไป
ไปเดินต่อครับเราจะไปโซนไหนต่อ
นี่โซนนี้
ไหน
นี่โซนนี้พ่อ
อ่ะ โหแม่มองไม่เห็นอันไหนเคนถ้าตัวเองไม่ทักแม่มองไม่เห็นนะ มังกรตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
พ่อมันนี่
อันนี้คือ
แล้วเหมือนที่นาวินมา
ขนม ไหว้พระจันทร์อันใหญ่ไหมเคน
พ่อแล้วตอนนี้เข้าไปในนี้แล้วก็เข้าไปในนี้เหมือน
หรอตัวเองได้เข้า อ้าวเหรอตัวเองได้เข้าไปดูด้วยเหรอ เกือบไปแล้ว เกือบถึง
แล้วมามันยืด
ไม่ต้องแม่ วินต้องแม่ เอาแม่เอาแล้วนั่น ไปดูตรงนู้นไป ใช่ไหม ใช่ไหมแม่ใส่หน้ากากแล้วนี่ บินเห็นแม่ใส่หน้ากากไหม
ปากกามาตา
เขาแบบใช้เชิดไงใช้เชิดสิงโต
นี่
อันนี้ก็จะเป็นหัวมังกร
จริงๆเขาปิด6 โมง ที่นี่เรา
อ่ะอีก4 นาที
ขอเลทนิดนึงไป
อ่ะอุ้ยตรงนี้สวยผมเยอะ สวย นั่นแหละ นี่หลายคนก็จะชอบมาถ่ายรูปตรงนี้ไหมเดินต่อครับเราจะได้ไปทางที่อื่นต่อเนาะ ตัวเองเห็นบันไดไหมครับ ค่อยๆเดินอ่ะจริงๆแล้วราวบันไดมันอยู่ทางนี้นะ ตัวเองไม่เดินจับราวบันไดตรงนี้อ่ะ
แม่เป็นแบบเดินธรรมดา
อันนี้ก็จะเป็นหินแกะสลักเหรอ
แม่ดู
ตามรอยขงจื้อ ใกล้ถึงทางออกแล้วใช่ไหม ตอนนี้เราก็วนมาชั้นหนึ่งเหมือนเดิม อ๋อ ของปลอม
แม่แล้วตรงนี้มันเคยมามั่ง
นี่อะลองนั่งดูเป็นยังไงบ้าง
พี่วินมาแล้วเนี่ยพี่วินเคยมากับโรงเรียนใช่ไหมลูก
นี่อันนี้เขาใช่เขาห้ามจับครับลูกเขาห้ามจับนะเราดู มานี่อันนี้ก็จะขึ้นทางขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นทางออกนะ ถึงทางออกหรือยัง
ถึงแล้ว
ถึงทางออกแล้ว มีขายแบบของที่ระลึกได้นะเนี่ย นี่ คุณทองโบราณ <laughs> ปะเดี๋ยวเราไปดูทางนู้นต่อปะ ไหมตรงนี้สวยไหมเหมือนเป็นเขาเป็นอะไรเลยเนาะ ตะไคร่น้ำใช่ มาเดี๋ยวอย่าพาเดินเข้าตรงนี้เดินต่อหลังแม่
ว่าไปเข้าตรงนี้ก็ได้
มาเร็วมาเดินต่อหลังแม่เร็วๆมากินมาเดินต่อ กันมา มาต่อแถวกันต่อแถวรถไฟต่อรถไฟ
โอ้ยอะไร
ป้า
แล้วเขา
น้ำพุไง มาเดี๋ยวไปดูโซนทางนี้ข้างหลังก็จะมีน้ำตก หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะมีอะไรบ้าง
ไม่แล้วมันไม่เคยมาทาง
เอ้าเหรอนาวินยังไม่เคยเข้ามาเลยเหรอ นี่ไงมีปลาด้วยลูกโอ้โหตรงนี้เย็นมากเลยอ่ะมีลม
มีปลาหาว
ใช่นะตัวมีแต่ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยปลา
ปลาจิ๋ว
ตัวเล็กๆก็มีตัวใหญ่ก็มีนะครับ ตัวนี้ก็จะแบบเป็นน้ำตกเนาะเย็นสบายเลย ไหนพาไปเที่ยวหน่อย เดี๋ยวนาวินจะพูดให้ฟังนะ
แล้ว
ว่าเวลาที่นาวินมาคุณครูพาทำอะไรบ้าง
ให้จัดแถวก่อน
ให้จัดแถว
แล้วให้จัดแถวก่อนครับ
อ่ะแล้วทำยังไงต่อ
แล้วให้ จัดแถวก่อนถ่ายรูป
อ๋อแล้วก็ถ่ายรูปตรงนี้นะครับเป็นมุมถ่ายรูปเลยใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้เป็นมุมถ่ายรูปเลยนะ
ใช่
ก็จะมีแบบน้ำตก
แล้วเอาไว้ดูปลาด้วย
ก็จะมีน้ำตกแล้วก็มีปลาด้วย สวยมากอ่ะ เห็นไหมชอบสีขาวอ่ะ
ไอ้เดินเดินเดินตัวนี้ก็ได้
ใช่ตรงนี้ก็จะเดินไปฝั่งนู้น ก็จะเป็นประตูออกได้อีกทางหนึ่ง
ปลามาหา ปลามาหา
ปลาเราไม่มีอาหารนะเราให้อาหารฝั่งนู้นหมดแล้ว
ได้
ร้านขายน้ำชาหรือเปล่า
โอ้มีอันนี้ด้วย
อ๋อน้ำชาครับ
ปิด
ก็จะเป็น
ระบบ
การสาธิตชงชาจีนโบราณโอ้มีชาชิมฟรีด้วยนะ นะเข้ามาครับ ไงมีชาหลายแบบ
แล้วชื่อเสียงนี่ได้ยังไง ครับดูไอชิ
สนใจชิมชาตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ
มีตัวไหนแนะนำไหมคะ
มีคาโมไมล์ช่วยให้หลับสบาย
อ๋อนี่ไงกุหลาบอันนี้ ลาเวนเดอร์ ลาเวนเดอร์ดอกมะลิมะลิค่ะ
น้องที่อยู่ในร้านแนะนำและก็บริการดีมากๆเลยค่ะ
เปิดดมหรือว่าอ่านสรรพคุณรอได้นะคะ
บำรุงหัวใจกระตุ้นการทำงานของหัวใจ ช่วยในการผ่อนคลายทำให้นอนหลับสบายช่วยระงับความตึงเครียดแก้อ่อนเพลียแก้ร้อนในกระหายน้ำทำให้ชื่นใจอุดมไปด้วยกลิ่นหอมช่วยบำรุงผิวพรรณ
สำหรับในร้านนะคะก็จะมีชาให้เลือกหลากหลายค่ะจะมีราคาตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักร้อยนะคะเราชอบแบบไหนเราก็ไปเลือกดูได้เลยค่ะหรือว่าถ้าคิดไม่ออกนะคะน้องๆก็แนะนำดีมากเลย
ขอบคุณครับยังไงขอบคุณครับ ได้ชามา2ห่อชามะลิกับชาแก๊กฮวย ไม่เป็นหวานๆนะ เป็นหวานๆลิ้นนะ
ศูนย์วัฒนธรรมนะคะ จะปิดประมาณ 6 โมงค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาปิดแล้วนะคะ แล้วก็เลยเดินออกมาด้านนอกนะคะ เพื่อหาที่นั่งจิบชาค่ะ
ว้าวนี่นะครับเดี๋ยวจะชงชาให้นะครับคุณผู้ชาย ร้อนไงเราก็ต้องแบบผสมน้ำ ไหนชิมดูก่อน ได้แล้วอุ่นๆ
ชิมดูเป่าได้
เป็นยังไงบ้างให้พี่วินชิมหน่อยพี่วินชิมดู
ชิมดู
วินชิม
เป็นยังไง
มันหอมมากเลยนะ
ชิมดูลูก
มันหอมมากเลยนะตัวเองไม่ชิมตัวเองจะไม่รู้นะ
อันนี้เด็กทานได้นะเพราะว่าเป็นชามะลิ
เป็นชามะลิ
โอเคไหม
ไหนลองชิมดู
ชิมโอเคไหมพี่วินโอเคไหมพี่วินชิมดู
ไหน
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงรสชาติ
อร่อยไหม
ฮะ ไม่ได้ยินเลย อร่อยไหมกิน เนี่ย <laughs> ตกลงอร่อยไหมเนี่ย อร่อยอร่อยนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเราลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายอย่าลืมอะไรครับ
อย่าลืมกด Subscribe ด้วย กับกดกระดิ่ง
แล้วก็กด <laughs> บ๊ายบาย